ครับตั้งโหมดปรับตั้งกล้องแบบลีเนียเหมือนเดิมนะ อยู่ที่ถนน ศรีนครินทร์ร่มเกล้านะช่วงที่เลี้ยวมาจาก คู่ขนานมอเตอร์เวย์คู่ขนานทางด่วน ลงทับช้างนะ กำลังมุ่งหน้าไปทางร่มเกล้าไปทางถนนเจ้าคุณทหารนะครับ หมู่บ้านจัดสรรกำลังขึ้นกันอย่างมากมายเลยนะฮะตรงนี้ โอ้โหออกมาแล้วไม่ไป ออกก็กักกักออกก็ไม่ออกพอถึงตอนเรามาใกล้ๆเรามาโผล่ตัดหน้านี่อย่างเงี้ยรถเกิดอุบัติเหตุนะถ้าเรามาเร็วนะ มีโอกาสชนกันอย่างนี้แหละครับ คือออกแล้วไม่พุ่งไปเลยนะฮะ ก็เห็นอยู่ว่ารถเรามาอยู่นะต้องเบรกนะ โอ้เริ่มมีร้านอาหารขึ้นเพียบแล้วนะ เมื่อตอนเปิดใหม่ๆเมื่อสักปีสองปีที่แล้วเนี่ย ยังไม่มีเลยนะรถก็ยังไม่มีวิ่งนะ รถจอดข้างทางแบบอย่างเงี้ยแทบจะไม่เห็นเลยแหละ เพราะรถแม้แต่รถจะวิ่งก็ยังไม่มีเลย ร้านอาหารนี่ไม่ต้องพูดถึงแทบไม่มีเลย ตอนนี้ นี่ขนาดติดโควิดนะ ก็ยังมีร้านอาหารมาเปิดอยู่นะ ถ้าเราใต้สะพานยูเทิร์นเลี้ยวขวาจะไปถนนพัฒนาชนบทนะครับ สะพานข้ามคลองหนึ่งครับ ถ้าลงจากสะพานเลี้ยวซ้ายจะไป เคหะชุมชน ร่มเกล้านะครับ เห็นข้างหน้าไหม ฮะ ทางซ้ายมือนะฮะที่รถออกมาแล้วก็รถเข้าไปนะเนี่ยฮะชุมชนร่มเกล้านะครับแต่ถ้าขึ้นสะพานข้ามคลองหนึ่งตัวนี้นะฮะ จะเข้าไม่ได้นะฮะมันเลยจุดที่จะเลี้ยวเข้าแล้วนะครับ หมดสิทธิ์นะฮะตัวนี้มันเลยแล้วนะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยทางเข้ามันอยู่ตรงนี้เข้าไม่ได้แล้วนะมันเลยแล้วนะ เราจะขึ้นสะพานข้าม คลองสองนะ คลองสองต้นนุ่น เสร็จแล้ว สะพานข้างหน้าก็จะเป็นข้ามถนนร่มเกล้านะครับเข้าสู่ถนนเจ้าคุณทหารนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ถนนศรีนครินทร์ร่มเกล้าอยู่นะเป็นถนนตัดใหม่นะครับ จะขึ้นสะพานข้าม ถนนร่มเกล้าแล้วนะฮะมุ่งเข้าสู่ถนนเจ้าคุณทหารนะครับ ถ้าเบี่ยงซ้ายนะฮะ จะลงไปยังถนนร่มเกล้าเพื่อไป แอร์พอร์ตลิงก์ลาดกระบังไปกิ่งแก้วนะแต่เราไม่เบี่ยงซ้ายลงนะเราตรงไปเลยนะครับ มาแล้วครับโอเคแล้วฮะ นี่แล้วก็ชิดซ้ายไปเลยนะครับ ถนนเจ้าคุณทหารนะครับตอนนี้ คลองสาม แฟบสารคาม นี่นะฮะ สะพานข้ามสามแยก เลี้ยวเข้าสถานีบรรจุแยกสินค้ากล่อง หรือ ICD นะ Inland Container Depot นะ เรียกว่า ICD นะ หรือถ้าขึ้นสะพานก็ไม่มีอะไรมากครับก็คือ <laughs> ไม่ต้องติดไฟเขียวไฟแดงตรงข้างหน้าเนี่ยนะ ว่าเนี่ยเขาทำให้รถนะ ไม่ต้องมาติดไฟเขียวไฟแดงตรงนี้เพราะว่ามันมีรถเข้าออก ตรงนี้เยอะนะฮะ เนี่ยอย่างเงี้ย